วันนี้จะพาทุกคนมานั่งรถไฟความเร็วสูง ลาว จีน ขบวนหลวงพระบาง เวียงจันทน์กันค่ะ อันดับแรกเรามาเริ่มจากการจองตั๋วรถไฟความเร็วสูงกันค่ะ วิธีแรกนะคะ จองง่ายๆด้วยตัวเองผ่าน mobile app แอล ซี อาร์ Ticket ที่มีข้อแม้ว่า วิธีนี้จะต้องใช้เบอร์ลาวในการล็อกอิน ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการเดินทางของตั๋วชั้นสอง วิธีที่สองนะคะ จองผ่านเว็บไซต์เอเจนซี่อย่างเช่น วันนี้จะยกตัวอย่างเป็นเว็บ Discover Lao ค่ะ ในนี้ก็จะขึ้นวิธีการจองแล้วก็รอบของการเดินทางเหมือนในแอปเลยค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะก็คือซื้อด้วยตนเองที่สถานีรถไฟความเร็วสูงได้เลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ สถานีรถไฟความเร็วสูงหลวงพระบาง ที่ห่างจากเมืองหลวงพระบางมาประมาณ สามสิบ นาที บรรยากาศโดยรวมดีมากเลยค่ะ อยู่ท่ามกลางหุบเขาธรรมชาติ เมื่อมาถึงแล้วนะคะ ยื่นตั๋วรถไฟที่เราจองเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ และทำการตรวจกระเป๋าสัมภาระก่อนเข้าสถานี ภายในสถานีสวยงามอลังการกว้างขวางค่ะ มีร้านสะดวกซื้อรองรับ ให้นั่งรอรถไฟได้อย่างสบายๆ เมื่อรถไฟใกล้ถึงสถานีแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะมีการเรียกขึ้นขบวนค่ะ และจัดระเบียบให้เป็นไปตามชานชาลาที่กำหนดไว้ในตั๋ว แล้วก็ขึ้นได้ตามปกติเลยค่ะ บรรยากาศภายในรถไฟความเร็วสูงคล้ายกับนั่งในรถบัสเลยค่ะ มีช่องเก็บสัมภาระด้านบน และมีพนักงานขายอาหารตลอดเส้นทาง ส่วนห้องน้ำสะอาดดีค่ะ เราจะใช้เวลาเดินทางจากสถานีหลวงพระบางไปเวียงจันทน์ประมาณ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที รถไฟจะวิ่งผ่านภูเขา และบรรยากาศสองข้างทางนะคะ จะเป็นธรรมชาติที่สวยงาม สลับกับอุโมงค์มืดมิดที่วิ่งผ่านช่องเขา ผ่านสถานีวังเวียง และจอดให้ผู้โดยสารลงค่ะ จากนั้นก็มุ่งหน้าเข้าสู่เวียงจันทน์เป็นสถานีสุดท้ายของขบวนนี้ค่ะ ถึงแล้วค่ะสถานีเวียงจันทน์เมืองหลวงของสปปลาว บรรยากาศสถานีเป็นแบบเดียวกันกับที่หลวงพระบางเลยค่ะ วิธีการเดินทางเข้าเมืองเวียงจันทน์นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที โดยเหมารถสองแถวเข้าไป ราคาตกประมาณคนละ หนึ่งร้อย บาทไทย หรือว่าจะเรียกรถผ่านแอปได้ตามสะดวกเลยค่ะ